เก่งจังเลย
เดี๋ยวต้องเอาขนออกก่อน ปวดน่ะปวดน่ะหาวหาว
โอ้โอ้โอ้
เบิ่งเนี่ยเราเป็นพระกวอกพระขว่ำอยู่
นี่บอกค่ะอายนางเอกไม่เฮา
นี่แหละนางเอกน้อยดอไว้ดอไว้พี่น้องกำลังสิเป็นนางเอกเดี๋ยวหนูรายงานตัวสักหน่อยหนูชื่ออะไรคะ เอาเอาเอามามามาใหม่คนคนนี้เอาลองเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่คนนี้น้องพลอยหรือว่าน้องแคมแมมพี่สาวเนี่ยฮะเดี๋ยวหนูสวัสดีจ้าก่อน
เก่งจังเลย
ชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไรเดี๋ยวรายงานตัวก่อนลูกชื่อพลอยใช่ไหม
ไป
เรียกพ่อก่อน
ปะ
เรียกเรียกแม่ก่อน เรียกแม่ก่อน
แม่
ยายแตนเรียกยายแตนหน่อย
เย็น
เรียกย่าโอก่อนเรียกย่าโอเดี๋ยวเอาตังแบงค์พันกับย่าโอเรียกย่าโอก่อน
โอ้
แม่ โจกนี่บาทเนี่ยโอว่าสนุก
กระเป๋าสั้นเลยแมวหันนี่
หลายคนติดตามความน่ารักสดใสหรือว่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของน้องเพชรน้องพลอย อันที่จริงไม่ได้ไปทุกมือดอกพี่น้องแต่พอพอดีมือนี้อยู่ไกลๆนะครับอยู่สั้นดังนี่ก็เลยอยาก
จ้า
เอามาปรากฏตัวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับสำหรับน้องเพชรน้องพลอยปุ่นน่ะแล้วเบิ่งลงไปทั้งลุมด้วยบุญญากำลังเสียเงินมาให้เพิ่งกำลังโจก จะเป็นหูจักคว่ำจะน้อยโอ้ยจะเป็นได้ใจข่อยครับแน่ซะ เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยก็ไปพัทยานำ
แมนค่ะ
นะครับคุณแอนอรดีปกติช่วงนี้งานเพิ่นสิอยู่แถวภาคกลางนะครับก็สิหอบลูกไปตามวิธีของลูกหมอลำและพี่น้องนะครับพ่อแม่อยู่ใส่ก็เอาลูกไปมองหันหลายคนมีความหักความเมตตาให้เบิ่งคลิปจอยกดแชร์กดไลค์อยู่เป็นประจำนี่ต้องขอบพระคุณหลายๆบ่แม่นแค่น้องเพชรน้องพลอยเด้ครับเขาก็ยังมีอีกหลายชีวิตนะฮะทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังปีนี้สามร้อยกว่าคนพอดาบสอปฐมบันเทิงศิลป์หรือว่าระเบียบวัฒนศิลป์เพิ่นผ้าเพิ่นผ้าเอาคนหลายเพิ่นมาเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจังสั่นปีนี้สามร้อยกว่าคนนี่เลี้ยงซอยกันเด้อฝากพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นเลี้ยงซอยกันแล้วก็ขอฝากพิเศษสำหรับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงดาวรุ่ง
จ้า แมน จ้า ค่ะ ป้า จ้า
กับ พระเอกไม่นั่งเอกไม่ใจเกินร้อย
แมนจ้า
ใส่เดียวให้รายงานตัวฟังเสียงเบาจักหน่อยก่อน
สวัสดีจ้า น้องแพรว่าหมอลำใจเกินร้อย ฝากผลงานเพลงใหม่ของอีหลาได้เด้อจ้า เพลงกินข้าวบ้านน้ำตา เบิ้งได้ที่ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย Official นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้หมอลำหน่อยโตตุปูคนนี้แน่เด้อจ้า
ผลงานเพลงซื้อหยังก่อซิงเกิลแรก
กินข้าวบ้ายน้ำตาจ้า
บุยมาสั่งวาเทพได้ยินแต่ว่ากินข้าวใบบักม่วงกินข้าวใบบักตูมมานี่กินข้าวใบน้ำตา มันอิ่มมันเต็มเป็นเยอะบ่
กินสามคำอิ่มเลยจ้ะพ่อ
ในอัลบั้มเก้าปีหมอลำใจกระลอย กินข้าวใบน้ำตาพี่น้องสนับสนุนเขาไปเปิดฟังดูดูใส่อีนางนี่เด้
สวัสดีค่ะน้องหนูนาวัชรพรหมอลำใจเกินร้อย ฝากพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นฝากเบิงฝากแย่งอีหลาน้ำเนยด้วยจ้า
ปรบมือให้น้องหนูหน้าเลยพี่น้อง ครับ สาวสารคามอันนี้มาอยู่เป็นปีแรกเป็นหางเครื่องพร้อม แล้วก็เป็นนางเอกหลากหลายหน้าที่หน้าหาหน้าเวทีพี่น้องไก่คอยพิจารณาเบิ่งแง่งเอาลูกเอาหลาน อันนี้เด็กพระเอกที่ไหนมาเห็นหนาโอโลอยู่แท้
มันหนาคือกันกับบอยศิริชัยแท้
ยิ้มแย้มแจ่มใส คุณเริ่มสงสัยคือจังพระเอกแล้ว
นะครับฟังฟังเด้อ ตาวันคำผู้สาวฟังลำมีกุลบอมีแฟนละบอยกขอเว้าให้ทำห้ามต้องห้ามหรือว่าพี่มีจิตขอสมัครเป็นมิตรได้นางเคียงเคียงเจ้าหอดยามเศร้าพักวงอายสิมาหอดยามนาหยุดวงอายสิเว ได้บ่สาว